ชน ทู ห้า จี Happy อุ้ย ทู ห้า จี Happiness Express สัญญาณความสุขเร็วแรงทั่วไทย ผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจ ห้า ดาว สร้างงานสร้างอาชีพ โทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เมจิ จำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิ พร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับสองยกที่ผ่านมาก็ถือว่าสนุกแล้วนะครับ ยกนี้นี่เกมเปิดเต็มตัวด้วยกันทั้งคู่นะครับพยายามจะเบียดขยับเข้าไป โอ้โหวงในดูว่าจะเน้นวงในกันเป็นพิเศษนะครับพุทธนั้นมีหมัดมีศอกสลับด้วย สั่งฟ้าอาศัยจังหวะโอ้ยโดนเข้าไปนะครับเอาละครับต้องถอยร่นไปเหมือนกันพุทธเริ่มจะได้ใจนะครับหรือนิธิกรนะครับขยับปล้ำในตีเข่าโอ้โหเสียงเชียร์นี่ก็หึมเวทีไปหมดเลยครับ
อุ้ย อ่ามันต้องแบบนี้ครับนี่แหละครับต่างศึกต่างสายที่แฟนมวยรอคอยครับ PETCHYINDEE ปะทะกับเกียรติเพชรนะครับอ่ะต้องขอบคุณคู่มวยจากพี่เดียเกียรติเพชรด้วยครับสายไปบวกหมัดมาอ่าในในวงในตีได้ไหมตีไปครับสั่งฟ้าอันนี้ที่ก่อนขึ้นคอเด้งอ้าวล็อกล็อกเหนียวเหนียวบิดกันไปบิดกันมาว่าใช้กำลังกันเยอะมากๆครับยกที่สาม
โอ้โห นี่แหละครับ มาเอาเดินเข้าไป นี่โอ้ยสั่งฟ้ามาแกลักยิงหมัดเข้าไปก่อนเลย ไม่สนครับ ติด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  โอ้โห ยิงหมัดคืน มาไหนไหนดูครับ มากด อืดู โอ้โห ไม่ไม่ยอมกันจริงๆครับในโอ้โห ดู มานวลเนียนนวลเนียติดอยู่ที่มุมแดงครับอ่ะอาจารย์อารันแกะออกมาก่อนครับ
เอาละครับมาเริ่มกันใหม่กลางเวทีนะครับเอานิธิกรพยายามจะเบียดนะครับสั่งฟ้าโอ้อาศัยจังหวะวงในนี่ตีไม่ถนัดต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่นะครับดูว่าจังหวะการเดินการเบียดของนิธิกรนี่ยังเบียดตลอดนะครับมั่นใจในสภาพร่างกายความสดละครับ
อ่ะมา ลากมาครับต่างคนต่างก็ไม่ยอมครับพยายามจะฝืนเต็มที่ครับ ไปเจอหักล้มนี่เสียแรงเยอะอ่าสั่งฟ้าถอยแต่ว่ารอโอ้โดนซ้ายไปก่อนอ้าวนิธิกรหรือพุทธเจอขวางมาสั่งฟ้าแกเนี่ยครับข้อข้อแขนแกแข็งอะครับมีจังหวะขวางมีจังหวะป้ายหน้าครับ
นี่ต่างศึกต่างสายโอ้ยนิติกร มาสั่งฟ้า อ่าอ่ะนี่ครับอือ มาในในมันตีกันไม่ถนัดครับมาใส่กันต่อกลางเวทีดีกว่านิติกรมาขยโยกก็บายสั่งโอ้โห นี่ครับหักล้มลงไปเลยครับ
เอาละครับแบบนี้ยังเบียดกันเหลือเกินนะครับมวยคู่นี้เอาเริ่มจะยุบจะย่นหรือเปล่านะครับโอ้วันนี้ที่ก่อนนั้นแข็งแรงเหลือเกินวงในขยับเข้าไปโอ้โห เราใจจริงๆนะครับอีกสองยกที่เหลือนี่อยู่ที่ว่าใครจะยุบจะย่นเท่านั้นแหละครับใครยุบนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
หกห้าห้าห้า จาก โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับพร้อมด้วยยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกพกช้ำทาถูทาถูยาดมตราถ้วยทองเพื่อนคู่ใจขอบคุณรู้ใจประกันภัยรถกระบะมิตซูบิชิไททันพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ยังคงเปิดเกมเข้าหาเหมือนเดิมนะครับนิธิกร โอ้มีแข้งขวาแล้วก็หมัดนั้นออกหนักๆแรงๆสั่งฟ้าอาศัยจังหวะนะครับโอ้แต่ว่าโดนเกี่ยวล้มลงไปแล้วครับดอกนี้เอาเริ่มจะได้ใจนิธิกรเบียดเข้าไปหักทิ้งลงไปอีกแล้วโอ้โหความแข็งแรงนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
อ่าแข็งมากครับอ๋อดูล็อกล็อกอ้าวเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้กดมาตีได้ไหมพยายามจะยัดเข่าอ่าเริ่มจะยัดเริ่มจะยัดเข่าได้เหมือนกันนะครับเหนียวเหนียวเอาแหมใช้กำลังกันเยอะมากๆเลยครับยกนี้พี่บอล
โอ้โหนี่ครับ ติดเข้ามา ดูครับอือหือโอ้โหแม่แกเททิ้งลงไปเลยนี่ครับสั่งฟ้า อืมอ่ะนิธิกรดูครับอืมติดมุมไปนิดนึงอาจารย์อรันมาบอกแกะออกมาก่อนแกะออกมาก่อน
โดนหักไป สามสี่ ทีนี่ทำท่าจะยุบเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังกัดฟันบวกหมัดบวกศอกวงในพยายามจะตีด้วยนะครับโอ้โหแต่ว่าความแข็งแรงนิธิกรนี่แสดงให้เห็นนะครับว่าอาศัยความสดนะครับหนุ่มแน่นกว่าเบียดไปเรื่อยชนไปเรื่อยสั่งฟ้าต้องเดินเบียดบ้างแล้วนะครับ
อ่ะขวางขวางขึ้นคอได้ตีอ่ะมาแต่ว่า ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับชุดนี้ของสั่งฟ้าครับแต่นิติกรแกก็ไม่ค่อยเว้นช่องไฟเลยครับเนี่ยครับ ว่าก็เดินเนี่ยเดินติดตัวมีหมัดด้วยครับเอ้าโดนฮุกซ้ายไปเหมือนกันครับ
อือหืออ้าวดูครับ ว่า ก็เป็นนักชกที่มหาวงในไม่ใช่อาชีพถนัดด้วยกันทั้งคู่ครับเพราะฉะนั้นมากลางเวทีดีกว่าโอ้โหเอาหมัดหมัดหนึ่งสองใช้ได้สั่งฟ้า นิติกรไหนไหนไหนมาก็ระบบขวางระบบป้องกันตัวยังดีอยู่ครับอือหืออ่ะตอนนี้ มาที่มุมสั่งฟ้าบอกมาไม่ต้องรับเยอะแล้วตอนนี้ต้องเปิดเกมแรกเลยครับสั่งฟ้า
สั่งฟ้านี่ดูแล้วต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมแล้วนะครับนิธิกรก็ยังคงเดินขยับเข้าหาไม่ถอยนะครับเอามาดูสั่งฟ้าชิงเดินนิธิกรก็ชกตั้งรับเลยล็อกเอาไว้นะครับวงในสั่งฟ้าพยายามจะฮึดจะปล้ำในตีเข่าแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแหละครับ
ก็พยายามอย่างเต็มที่ครับสั่งฟ้า ลูกศิษย์เสียยะยอมง่ายๆไม่ได้ครับ คำเป้าเจอไหมครับตอนนี้นิธิกรมาใช้จังหวะสองครับวงนอกเต้นไปรอบๆครับ หมดยกที่สี่ครับเดี๋ยว
ของท่านประธานดิ่งของสวนภูรีสอร์ทล่ะครับนางสาววลินดาวลินลิตานะครับคุณวลินลิตาอดิสะนะครับจะฉลองมงคลสมรสกับคุณเหนือเมฆจันทนิตนะครับในวันพรุ่งนี้แล้วครับยี่สิบเจ็ดมกราคมนะครับสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็งานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับที่อยุธยาซิตี้พาร์คนะครับอยุธยาซิตี้พาร์คครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคณะท่านชาดาไทยเศรษฐ์ครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีนะครับเอาเรียนเชิญครับญาติสนิทและก็บุคคลที่ เคารพนับถือท่านประธานดิ่งนะครับพรุ่งนี้บุตรสาวของท่านฉลองมงคลสมรสนะครับที่อยุธยาซิตี้พาร์คนะครับ ก็เรียนเชิญมาเรียนเชิญพรรคพวกเพื่อนฝูงด้วยครับและผู้ที่เคารพรักท่านประธานดิ่งครับอืมเรียนเชิญครับอ้าวแต่ว่าตอนนี้โอ้มาเป็นชุดแล้วครับสั่งฟ้า
พยายามจะออกมาฮึดนะครับสาวหมัดเป็นการใหญ่นะครับ มาดูว่านิธิกรนะครับก็ไม่ประมาทนะครับกาดไม่ตกมีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเข้าไหนนี่ก็ล็อกเอาไว้เป็นงานหนักของสั่งฟ้าแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ต้องพยายามฮึดให้มากกว่านี้ครับ
ต่อยหมัดต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวครับสั่งฟ้า นิติกรก็วนไปรอบๆครับ อ่าแต่ว่าแหมถ้าถ้าถ้าวนไม่ดีนี่อาจจะโอ้โหแหมแกต่อยเชือกสั่นเลยครับ อ่ายังเอาตัวรอดไปได้ครับ อ่าก็ท้อไปเหมือนกันต่อยไม่โดนแหละครับสั่งฟ้า อืมแต่ว่าต้องชื่นชมนักชกคนนี้เลยครับนิธิกรน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดหรือชื่อเดิมคือพุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ด โอ้โหแข็งแรงจริงๆครับวันนี้
ดู ว่าสั่งฟ้าอาวุธแกก็สวยงามเลยครับโอ้แต่ว่าวันนี้เจอความรุนแรงลูกรุนแรง ของนิธิกรนี่ทำให้ดูเหนื่อยๆไปเลยครับสั่งฟ้าโอ้โหดูครับยังคึกคักคึกคักอยู่เลยครับฝ่ายน้ำเงินนี่ครับอ่ะ โอ้โหดูมาบุกก็ได้ถอยก็ดีครับน้ำเงินน่ะสั่งฟ้าตอนนี้เปิดก๊อกสองมาแต่ว่านี่ครับรวบรัดเอาไว้เลยครับ
ก็พยายามฮึดอย่างเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่านิธิกรนี่ไม่มียุบแข็งแรงนะครับดูจะมั่นอกมั่นใจคุมเกมการชกเอาไว้ได้หมดนะครับหมัดหน้านี่แย่ลูกถีบทำลายจังหวะอ่ะวนออกซ้ายออกขวา ก็ไม่ยอมนะครับสั่งฟ้าก็พยายามจะฮึดเต็มที่เหมือนกันแต่ว่ามันยังไม่เข้าจุดโฟกัสยังไม่เข้าเป้าหมายแล้วครับ ดูว่าจะสงบแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
ก็ชื่นชมนักมวยทั้งคู่นะครับ สู้ได้อย่างสุดความสามารถแล้วครับ เดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปเป็นเพชรวังหินลูกพญาไกรภักดีครับ ปะทะกับเพชรสวนจันทร์สอชัยเจริญครับ แล้วก็คู่เอกของเรานี่ไก่ป่าพอวิเศษยิมครับ ดวลเดือดกับซันโบทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับ ก็รอเสียงระฆังครับมาแล้วครับเดี๋ยวดูการตัดสินอย่างเป็นทางการของกรรมการทั้งสามท่านด้านล่างครับ
พี่อั๋นสุขุมวิทนะครับก็ขึ้นไปรับสิทธิ์รักฝ่ายน้ำเงินแล้วครับก็คือนิธิกรนะครับ ก็รอดูครับอาจารย์อลันก็เดินไปรวบรวมใบให้คะแนนครับ นี่ครับสีสันนะครับสนุกครับมวยต่างศึกต่างสาย แล้วก็ไม่มีปัญหาครับน้ำเงินครับน้ำเงินนิธิกรน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดครับโอ้โหผู้ชนะนี่วันนี้มาในฐานะทีมเยือนแต่โชว์ฟอร์มสวยเหลือเกิน